อ้าวเรียบร้อยของกินกะมีตำมะฮุ่งแล้วก็ ผัดหมู แกงหมูนี่แกงหมูเช้านี้
ก็มาแล้วละว่า แล้วก็เขาอื้อ
กับพายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนในยามเช้าๆพี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งขนาดเมื่อคืน พากันนอนอยู่เนาะนี่ แต่บิดนะ มันโหเต็มหมดเลยเป๊ะหมดเลยวันนี้ป๊อบเขานอนอยู่ในก็ยังโหเชยอยู่ แห้งเลยฝนเมื่อคืนนี้ เฮากับในพานต่อเพิ่นพากันนอนอยู่เนาะหรือพากันหุบข้างในเฮานอนอยู่ใน มาช่อยแต่ว่านนี่แหละพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ได้ได้เท่า แล้วคักอะไรทางคุณดูยัง
ย่างย่างวันพฤหัสเนี่ยที่ลงดำ
เออ คือสิได้น้ำเนาะฝนตกมือคืน
จังหวะ
ไปโทรถามเบิ่งบ่
โอ้ถามเลยว่าบ่มีฝนว่ะ
วะ <laughs> ฝนตกบนโทฟ้าแล้วเสียงหัวเลย
เออ
ทางนั้นก็เฮ็ดกิน เฮ็ดกินไปเริ่มนี่
แกงกระดูก
แกงไปดู เดี๋ยวสิไปเอายอดมาโบกมาแกงชื่อ คือว่า ในการดำหน้ากับพอดีได้อาทิตย์ กับหนึ่งวันเต็มๆนะพี่น้อง นี่ก็คือจะแล้วแล้วล่ะคันแม่นได้กามื้อนี้นี่เฮาดำอีกมื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จ ยังก็บ่หลายนะให้หน้ามันให้หน้ายังบ่ใหญ่ให้หน้าให้หน้าน้อย
สอบไปจอง
แดดมื้อนี้ เริ่มเห็นแสงแดดแต่เช้าเลยมื้อนี้ นี่ก็ยัง ทาคนงานมาหลกกาคือ เขายังทันได้ออกมานะ มื้อนี้นี่แดดแต่เช้าพี่น้อง ฮ้อนได้มื้อนี้ ฟ้าโล่งๆเลย เด็กยังยังให้หน้ากะตัวนี้แล้วก็ ให้ตะกร้า แล้วก็ลงไปลุมฮะ ก็ได้ ยังประมาณหาให้น้อยๆฝนเมื่อคืนนี้ว่า ขั้นตัวนี้ก็ขาดเลย เข้าก็ยังบ่ขึ้นยังบ่ขึ้นงาม หากระมางหน้าหน้าน้อยหนึ่ง หากไปเยอะสลัดใบเก่า เอาจำเป็นเราได้เป่งน้ำหม้อนะ ต้องไกวน้ำเอาเพราะว่าคันปะน้ำไหลก็บ่ได้มัน มันกล้าอ่อนกล้าอ่อนแล้วเฮ็ดให้มันเปื่อยนะ มันจะเปื่อยๆเราก็เลยเป่งน้ำออก ไหนี้ขันหาดเลยไหนี้ เดี๋ยวหากระปานแล้ว มันจะเปะแบบแบบมัน แบบมันฟูน้ำไปเลยเห็นปะ <coughs> น้ำไหลผุด น้ำลิบมัน ฝนแห้งเมื่อคืนก็เลยได้เป่งน้ำออก เดี๋ยวไปเอายอดนั้น มาโบกมาแกงใส่กระดูกหมูนะเรามีแนวกินนะ ช่วงนี้หาหาของกินเนี้ย พอดี หมูมาซอยหรือว่าทีมงาน มาท้อผ่านต่อเพิ่น มากับมีพ่อบ้านดองเพิ่นได้มาซอยวานนี้ มื้อนี้ก็สิออกมาอีกคือเก่าหั่นแหละแต่ว่า สายๆพุ่นแหละ หน้าเขายอด มันอ้อมีสม่ำเสมอนะมันห่างๆนะ มันก็เลยแบบ คือคือคือกับคนหัวล้านนะฮะ มันออกแบบ เป็นจุดเป็นจุด เริ่มป่งหลายแล้วฮะก็เอามือ สามวันก่อน เดี๋ยว พอ เอามือแกงชื่อกระดูก <coughs> โอ้เจ้าของมันยังไม่ตื่นนอนอ้า แดด ตะเวนขึ้นละ เจ้าของหน้ายอดเพิ่นนี่ เพิ่นนอนเฝ้าหน้าผู้เดียวเพิ่น <coughs> ต้นดอกกระเจียวพี่น้อง จะเป็นแบบนี้นะต้นดอกกระเจียว มันจะเป็นใบแบบนี้แหละต้นดอกกระเจียวนะ หลายเลยแถวหน้าค่อย โอ้ มีแต่ต้นดอกกระเจียวทั้งหมด บางคนเอาไปปุเอานะเยอะใด แต่สำหรับ เขตเฮาหรือว่าแถวบ้านเฮามีหาปุก็ได้ น้ำยังไม่ได้ลดจักดีเลย ยังไหลทึ่นอยู่น้ำหอง ฝนแห้งขนาดเมื่อคืน ก็หนึ่งข้าวไหลเต็มโหด
อ้าววานในเขาหนึ่งหก
หลายคน หลายคน กิน
อะไร
มามาพี่น้องกินข้าวเช้า อาหารการกินก็ แกงหมูพี่น้อง
เสียงกระดูก
แกงกระดูกหมู ชื่อยอดมาโบกกับ มาฟักบ่
อืมแต่งกิ่ง
กินข้าวอิ่มแล้วก็พอละ ลงเฮอหน้าลกกาพี่น้อง เป็นอะไรข้าวซับสีเขางามอยู่ ขึ้นแล้ว
ยังบ่ได้ไปเบิ่งเลย
บัดเกี่ยวเพิ่นเนาะ
อืม
เขาเขาปูงามพุ่น
อืม
ส่งระบบเห็นหน้ายากปีนี้
ขออนุญาตกินข้าว ก่อนพี่น้อง ลงไปไถนาก่อนพี่น้องไป ผู้ฝนก็มาอีกแล้วผู้มืดตึบๆใหม่ละตกใหม่ละ นี่ทางนี้ก็มาลกกา ได้ลกสบายใช่ปะ คักอยู่
อยู่ สมบัติพงมาแล้ว
เฮ้ย มันก็ลกง่ายอยู่แล้ว โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปไถนาก่อน เดี๋ยวจะไถให้นี่ไว้ เมื่อนี้หากกระดำได้ให้เดียว เพราะว่าจ้างคนโลกานะมัน ก็เลยช้า ให้ที่สองแล้วก็ให้ที่สาม จะเป็นให้ น่าจะเทียงแล้วล่ะก็ ให้นี่ <coughs> แดดฮ้อนมานี่พี่น้อง ใครอยู่มันตกแดดตกแดด เห็นเธอเข้างาม เดี๋ยวคาดหน้าต่อพี่น้อง ดำให้นี่แล้วก็พักผ่อน สายละ อ่ะเดี๋ยวขึ้นหาเห็ดกิน กินข้าวง่ายพี่น้อง <coughs> กินแล้วว่าข้าวนะ กินแล้วข้าวนะ ไปนอนไป ช่วยละ อ้าวขึ้นมาเอาเทียงเลยหามเอ้ย หามหาม ขึ้นมาดังไฟลูก ของกินกะ บ่มีอย่างหลายมันนี่พี่น้อง ซื้อหมูมาผัด หมูกระแพงแพงของมึง
พูดบ่พอเนี่ย
ซื้อหมูกับผักแล้วก็มี ตำหุ่งน้ำมัน ผัดหมูมันนี่ โคซินหมูนี่ล่ะ
เดี๋ยวจะดินที่นอนปลาเด้อ
ยามันทีนี้มันยากมากรถนี่
ที่นอนแล้วก็มาให้มาให้จะอาย
หมูอยู่เมืองลาวนี่ขายแบบนี้เลยนะพี่น้อง ขายทั้งหนังทั้งกระดูกเลยนะ ขายเป็นราคาเดียวกันเลยนะ ไม่ได้แยกขายคืออยู่เมืองไทยเลย เทาะเช่นนี้ว่านำ เพื่อไปล้างเนี่ยนะมันก็เปลืองน้ำล่ะ
เราจะได้ไอ้ภาษาบู
ซอยแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ตำมะฮุ่งนำมื้อนี้ มะฮุ่งก็แพงแพงพี่น้อง ขายเป็นกิโลละ มะฮุ่งกะ ปุกะ ต้นมันยังน้อยอยู่ ยังบ่ทันได้เป็นฮะซ้ำปุเองกะ ก็เลยซื้อเอาช่วงนี้ มะฮุ่งก็เลาะแล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาคัดหมูก่อน เพราะว่า ลูกชายดังไฟไว้ย้ำไฟมันหมด คือว่าเราเฮ็ด ดำหน้ามื้อนี้ก็ ถือว่า สำหรับคลิปดำหน้าก็ น่าจะเฮ็ดมื้อนี้แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคลิป ตอนนกหรือว่าไปป่านะเพราะว่า ดำหน้าก็เคยจะแล้วแหละพี่น้องเอ้ยยัง ยังสามยังสามไฮตอนแรก ดำอีตอนแรกกับคันก้าพ่อก็เกือบแล้วนะ พอดีมื้ออื่นมื้อมื้ออื่นน่าจะได้ซ้ำหรือว่า แล้วมื้ออื่น เชื่อโบงครับ
น่ะโบอยู่ เอ๊ะปั๊บเลย เด็กแล้วนะ
เป็นพ่อโคให้หน่อย
โอ้ชิมมาโอ้ชิมมา
ขึ้นมาหาให้ช่วยให้กินนี่คือเก่า
โอ้ชิมมา โอ้ชิมมา ชิมมา ต้องอีก
ว่า <coughs> เดี๋ยวมันแห้งจั ไงเอาน้ำเชื่อน้อง กะหล่ำกับแพงแพงได้เดี๋ยวนี้ โลเศร้าพันกีบไปเลยพี่น้อง กะหล่ำก็ได้ มันแห้งแล้วก็เอาน้ำเชื่อ โบ่งก็โคตรโคตรโบ่งก็ได้ ฝดเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวเรา เอาผักที่ล้างไว้ลงไปเลย ซื้อผักหลายได้จังหน่อยเพราะว่าคนงานหลายพี่น้อง หลายคน นี่ มื้ออื่นมื้อฮื้อน่าจะได้เข้าบ้านนะ น่าจะได้ ไปป่ากะอีกจักสองสามวันเพื่อละพังเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเวะแล้วก็พักได้จักหน่อย กันไปนะยัง เพลียๆอยู่ <coughs> น่าจะเป็นมื้อฮื้อก็น่าจะแล้วแล้วล่ะ มื้อนี้ก็ มี น้องชายแล้วก็มี มีพ่อบ้านดองเพิ่นมาซอยแล้วก็มี พันโต เพิ่นมาซอยนะ คันเฮามีจ้างโลกานี่ก็ถือว่า ป่านนี้ยังบ่แล้วเลยพี่น้อง พอดีเฮาจ้างคนงานมาโลกา คือเฮาได้ดำมืดมือมืดมือแหละมันก็เลยไวนะ แต่ถ้าเฮาโลกา น้ำดำน้ำนี่ ระดับสองทิศปลาย คือสิแล้ว ขูดมาหุ่งไว้บัดนี้ ชาทำของกินชุบ
อย่าเอาไปดิ้นกล่องเลยนะ ไว้ โอ้โห หัวดินก่อน ไปก่อน อ่า อ่าไปที่แบบนี้ พอแล้วมันนี้
สีสัน
เข้าบนไข่
เยอะแล้วมาต่อตีกูนี่มาเกอ นี่แม่งเลย
อันที่ขายหากิน
โอ้ยน้อยน้อย ชิ ซับ เออฟ้าดัง
โทรศัพท์ที่หรือโทรศัพท์พอตรงนี้ละ
อ่ะเรียบร้อยพี่น้องยัง ตำหุ่งนี่ มอบคือมีผู้บ้านดองเพิ่นตำชูกินเพิ่นตำแซ่บ
บ่เห็นบ่เห็น บ่
เอาตอนนี้ก็ แม่บ้านเพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่น มีพ่อบ้านเพิ่นกำลังตำมะหุ่ง โน่น อ้าวเรียบร้อยของกินกะมีตำมะหุ่งแล้วก็ ผัดหมู แกงหมูนี่แกงหมูเช้านี้ มามามาแบบนี้
มาคนเด้อ
ว้าแต่แดงไปเลย
อืม
เด็กตัวกันนั่นเลย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อืม เผ็ด
อืมมาแล้ว
คำนี้คือแตะเอาเลยนะ
อืม บุ้งให้นะ
เหี่ยวกินก้านมัน อืมมา
เอออันนี้เราไปมูดก้อนที่มัน เออ ตอนกลาง
เดี๋ยวบิน
อืม
เลย
เอา เอา มามาพี่ ดีกว่าให้
จำน้ำมันก็พอแล้ว
ทำน้ำมันบ้า
อืม
อืม
กิน
มีกล้ากินนะนะมันเนาะ
บุเพชรบ่ได้มีพิษ
น้ำมันยังเผ็ดอ่ะ ตัวซะ
นะ
หวานคือว่าแล้วล่ะ
เออ ลุงนิ้วนะ
แล้วเลยก็เรือลายเลยเพิ่นไทยออกไปอีกข้างนอกว่าสองสามไห้ เลยเฮ็ดหัวช่วงเฮาไปดำใช่แล้ว
ก็มาแล้วละว้าว แล้วก็เขาอื้อ
ตามเช้านี่ยัง
เทียบครับ
จากอาหารสุปะ
อ่านถือปะได้แล้วมื้อนี้ผัดหมู
เมื่อเช้านี้ซื้อ คำเดียวเขาแล้วเดี๋ยว
<laughs> เก่งเลย
อืม
กินค่ำนี้ไปพร้อม
หาทางแล้ว
กินข้าวอิ่มแล้วก็สิได้พากันพักผ่อนสิเล็กจังน้อยจังลงดำหน้าอีตอนแรงพี่น้องสำหรับวิดีโอนี้ก็สิได้ปิดไว้ซ้ำนี้แหละพบพอได้ไหมในคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อไปบ๊ายบายพี่น้อง